อันไม่ฮอนอันไม่ฮอนมัน
กินไข่กับมันแหละ
แหละบ่
ฮอน
ปนกันยังวะ
เออ
ฮอน
สบายดีป้าลุงเนี่ยติลูก เอาไว้ สบายดีป้าลุง เฮ็ดดีๆลูกหลานเฮ็ดดีๆ เอาเข่าปากนะเอาเข่า
อีหยังในคอดำๆน่ะคอบ่แงนคอให้แม่
กิน
ย่านแต่ชูชะบูอันนี้
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงแกงหวย
เดี๋ยวไอ้กินหวยแม่มันเหงา
หนังมันใส่ไก่
มันบ่กินหวยตัวนี้มันเน่า
ไม่เคยมันเหงา
อืมมันนำเอาบกิน
แกงหอยพี่น้องใส่ผักอีเลิศอันนี้หนึ่งมันผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้บ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่ใจดีทางใด ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆเด้
แม่เจ้าทูทับ
อ
สบายดีพี่น้อง
คอยดูไง แม่ทูทับ
ซื้อมันให้เนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อผู้ซื้อมันให้ก็ให้เจริญ
แม่แม่แม่
โดยโดยโดย
รุ่งเรืองเด้ อ
ทับทับ
ให้ซื้อลอตเตอรี่สามโต
ซื้อมันกับอันขนมให้ไก่น้อยร้อยหนึ่งร้อยบาท
แม่
กินไปแล้ว อีหยังก็เดียวนี่
โทรศัพท์มัน
แมวอยู่อยู่มาใหม่
โอ้ย
เอาขนมมาทำไม
เอามาวีถิ่ม
มากินไปมา
สบายดีป้าลุงมาไว้ บอกอีพอสบายดีป้าลุงกับแม่ดำ
อย่าลงมาสิล่ะ
เอามากิน
ผู้ผู้แท็กมาแล้วผู้เอาไปเสื่องไว้ ลอยมาเลยไว้ไว้
มาเจีย
เสื่องไว้
เนี่ย
เออ ผู้ไปเสื่องไว้อยู่ผู้ ท่านเห็นหลายแหละก็กินหลายแม่กับท่านได้เสื่องซะ มาพี่น้องมากินข้าวแรงนำกัน แกงหวย
กินมวยเลย
แกงหวยแล้วก็ปิ้งนมหมู หนึ่งมัน
แม่มันมา
แซ่บแซ่บ
แม่มันมันมา มันมาอย่างไหน
เอามันมาแต่ไหน
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้ ไปเอาถ้วยให้อีแม่แน่
เอาที
บอกไปเอาซี บอกอีแม่ดำสบายดีปลาลุงนะไหม
มาดีให้กันดี
โอ้ยข่อยสบายดีพอแห้ง
บอกอีพอสบายดีปลาลุงนะไหม
เรียนแม่ดำ
บอกอีพอนะไหม อีพอบอกสบายดีปลาลุงฉัน บอกอีพอไว้
จำเคยละมากูไปนั่งกินข้าวอยู่เที่ยงหน้า
อืม
สบายดีแม่
แม่
อืม
ข้างหน้าบกห้างแล้วมันกองลงจากหน้า
กินน้อยขอย่างกินน้ำขอเบิด
อีหน่อยสิ
แล้วกองแต่น้องลุ่มนะน้องดินดาเขาจะกองออก
อืมมันขาด
ไม่เห็นแล้วนั่นนะลูก
อัน ถ้าว่ากองน้องจะเข่าบ่ลุงนี่อืม
เฮากายมาเมื่อวานเห็นแต่กระสอบหญ้าเราเต็มตะอุบอยู่
กินหัวอยากให้อยากกิน
ยังช่องจอบ
กิน
กินหยังลูก
กินกินให้บี
เจ้าคืนห้อยแม่บักดำบ่
น้องเดียวให้บีน้อง
บ่
เออ
เดียว
แม่นกระสอบถ่านบ
บีให้แน่เฮ้ยน้อยเดียวบีให้แน่
่
น้องเดียว
เห็นสอบถ่านสอบหนึ่งแมวดำมันขึ้นเมื่อบ่เลย
น้องนี่
กระสอบหญ้า
มีหน่อยมีหน่อยมีหน่อยเดียว
อืมยังสอบหนึ่ง
มีหน่อย
กระสอบ กระสอบหยานยังสอง
เดียว
หากผู้เจ้าน่ะพายกระตายจักสิไปใช้
อืม
ตัวอะไรไม่เลย
เช่นว่าน่ะสิไปงาน นอนหากระตื่น
มาหาตังค์นี่
อืมทั้งป่าทั้งบ้าน ทั้งเรามาโหดดงตัวลุงเถอะ
มาลำเลืองอยู่แล้วมาหุ่น มาแรง
เราไปปุ่นแล้วใช่
เออ
เราโหดปุ่นแล้ว
นอนหากระตื่นนางว่ะ
ไปชวนบ่าวฮีไปเบิ่งหมอลำกันไหม
มันเรื่องขนาดได้นะ
อันยังก็ จักสื่อยังละเริ่มล่ะ
นั่งอยู่นี่นะเฮ้ย
เชื่องเชื่องขนมอร่อยมากเลย
อืม
ไม่ใช่มัน
อืม
ฮะ
ยามพระยามบุญบุญบ่
ต้องไปเลย
มันแจกเขา
เต็งนอนหากระตื่นนางว่ะ
แม่ไหนเอ่ยกินน้ำ
ไหน
ขนมแรงมันหาเอ่ยร้อยกินน้ำนะ อืมอืมอืม โอ้ย น้ำตาสิตีเขียวแท้เนาะ
เอ้ยหาอะไรกัน
ลงไปเบิ่งดู มาแล้วบอกไอ้ร้อยนะ เอาว่าสิผักกบเถอะโอ๊ย
พ่อจริง ฮะ
ใส่ดอกกบน้อยเดียว
ให้เป่าพุ่งไงหน่อยให้
เออกินข้าวก่อนก็เฮ้ย
มา
เหือ
ไม่
ไปใส่บ่ได้
ตอนนี้ที่อาจารย์เขาที่เราหันเด้อ สิบโต
ห่วยไอ้ห่าไปขุดจีหล่ออยู่ไส
หัวเฮ้ย
บอกพอไก่ไปขุดโลด
บอกแล้วบอกแล้วว่าบ่สิบโต บ่ให้ฟังเขา
พูดมาอยู่มาครั้งไว้จำไม่ได้ครับ
บริษัทกิน ว่าน่าเป็นไม้คือดำใช่ น่าเป็นไม้คือดำ
น้ำยานางทงโตเจ้าใส่บุเบิดเลย
ถามเพิ่นว่าเฮ้ย อันเองเรียกเห็นโตมื้อน่ะนะ
ใครบ่
อันมาเฮ็ดธงนี่อืม
ใครบ่
อืมนางใช้หมอใส่ยาบ่สึกนางว่ะยังเจ็บคือเก่า
โอ้ยเจ็บเป็น นึกห้ามตัวสีเท้าเจ็บไม่เอานะ
กุ้ง
ฮะ
อัน
อย่าให้เฮ็ด
กุ้ง
นางว่าหน่อไม้เหี่ยวนั่นอยู่อันลุงหางโตไม่สามารถ คันไหนคันกอยาวนะ โอ้ยว่าเขาเอาแล้วมันไม่เฒ่านี่เห็นสองคนว่ะ
มันบ่เศร้าดอกแม่เจ็บแอวน่ะ
ขันเช้าเลย
จะเบิ่งเขาเจ็บหลังนี่ คืนนี้เขาก็นอนบ่หลับ มันตายไปพร้อมคนพุ่น บ่เห็นบ่ปะว่าฮะ
โอ้ย
จะมันย่างเลาะหาอีหยังเนาะ
อืมบ่ไปหานางยุ่ง
ว่าแล้วเป็นยังอีก
มันเจ็บแอวมันสิได้เศร้า
กุ้งกุ้ง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
กินเยอะหอย
ย่างหมายกล้องอยู่เด้
โอ้ยป้าลุงก็มากอกดันหัวเอาหน่อยนะ
เคยละอาบน้ำตำเจียวกินกับต้มเครื่องในหมู เอาขึ้นไปเอาอันมัน บ่มีแนวกิน
โอ้ยหัวจะกระจอยแท้ ว่าบ้าใหญ่ๆก็บ่มีหัว
มันสิน
อืม
ข้อยบ่ได้บอกว่าห้อยจ่อยวันศิลไหนเคยหลานบ่มีแนวกินวันศิล กินกับจีโน่
ท้องโหมาเลย
จีโน่นำไปไป ไปปลากระป๋องกับขนมสีห่อผามือให้น้อง ผาน้ำแม่มินนี่
อืมแม่ไม่มา
มาเอาลูกแล้วเลย พอหยอลูกมานำน้องมาสิเมื่อเอา
มามาตรงที่
เอาลูก
นมเด็กก็แมวที่
เขาไม่ได้จีบลูก
ไม่ยำไอ้ให้กินต่อน่าจุดจุดจุด
เนี่ยจุดจุดมาได้
อืม
น้ำสิเอาบ่
เอาเอาอะไร
หึ
เอาอะไร
เอาบ่หัวหอยนี่เอา
ให้มันใหญ่ได้สมัยจีบนะ
เอามาหยังสมัยจิ้ม
เอาแม่จีบ เด็กจีบมันมันเน่า แม่เป็นจันเป็นจัน ด้วย แม่
โดย
เป็นบนจัน
เออเป็นเหมือนกันนั่นแหละแนวบอดี้นะเฮียนเอา
อันน่ะร้อนเลย
ไปโดนแจ้ง
โอ้ยแม่
แจ้งเบิดอย่ามันตาย โอ้ยเขาเจ้ากับเจ้ามัน งุมมาโฮมไว้เนาะจันก็ บ่พอขาย ตลาดน่ะหลายหลายคนกำลังหลั่งไป พ้นถื่นมา ลูกค้าก็ไปแต่ลูกค้า แม่ค้าก็ไปแต่แม่ค้า ไอ้กี่น้อยนะก็ถือจ้อง
อืม
ป้ามันก็นอนฮอดกำลังหอดครึ่งทางมาค่ะ กลับคืน
เธอลบมาบ่
กลับคืน ฝนตกนั่งว่ะ
โน่จะไปเส้นนี้ ยายติ้ม
ที่เป็นบ่จักป้า
ไปเห็นแล้วก็ห้องป้าอยู่ มางานลงเตี่ยเราก็มา
อืม มาทางครัวบ่
จักเห็นแต่เพิ่นมานั่งในเฮือนครัว
เออ
ป้าเรียน
เออ เออ อีอี
เรียนจะมาเรียนบ่
อี
มานั่งลูกมานั่งโอ้ยป้าลุงสิเวียนหัวแหละโอ้ย
อย่าบ่จักวันศิลบ่
อี อีมิกับอีมีนาคือบ่มาอีเนาะ
อืม
เจ้าบ่จักวันชิ้นบ่เหรอหวน
วันชิ้นละมาจังเฮา มาเป็นหยาเป็นเทิง
โอ้ยแม่เอ้ย บ่วันชิ้นก็มันจังบ่เห่าแต่อันมาจัน น้องกูลูกกึ่งดึง
โอ้ยแจกไข่เป็ดเขาจนเบิด ตายอยู่ไม่เห็นตัวได้กินขาด
โอ้ยเบิดช้ำนั่นแหละ โตโตการนี่บักดำ
มึงเช้ายังเฮ็ดซี่ที่แม่เขาไปวิ่งวันละสาม
ช้ำ
นี่บักนี่
บักดำบักดำหนาลำแล้ว
บักนี้ได้นอนหนาเวอร์นี่ อืม บักหนาด่างๆนั่น
อืม
ไข่เป็ดเด้จังสิบหน่วยเขาว่าจะเลี้ยงเป็ดน้อย
อืมกูก็คิดอยู่อืมแบบแล้วที่ได้เป็ดน้อยว่ะ
ไข่สิบหน่วย มาว่ากินจนเบิด
เอามันเจ้าเชิงแม่หงองกัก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 กูก็
ละ
กูก็ส่งอยู
เป็นหยังก่อนเดียวนี่
่
ฮะ ฮะ
ควาย